สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับผมอีกแล้วครับบ่าวสารคาม ครับผม ผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ครับพี่น้อง มาพูดคุยกันครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม อ่า ฤดูกาล ช่วงนี้ก็เกาหลีก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับเนาะ นะครับผมมื้อนี้ก็ลบสี่องศา นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องแรงงานไทยเฮาก็ดูแลสุขภาพนะครับเนาะ อ่าว่าอากาศช่วงนี้ก็หนาวเย็นขึ้นแล้วครับเนาะ นะครับให้เบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกับ บรรยากาศนะครับผมหน้างานของบ่าวสารคามนะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่คือสะพานเหล็กครับผม เฮ็ดเชื่อมต่อนะครับผม เฮ็ดสะพานนะครับพี่น้องสะพานข้าม คล้ายๆสะพานทางด่วนนะครับผมนะครับ มื้อนี้ก็มาชี้แจงแล้วก็มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับผม มาคุยกันนะครับผม ประเด็นต่างๆนานานะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องเสียแล้วครับมื้อนี้นะครับพี่น้องมาพูดมาคุยคิดฮอด เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็บ่าวสารคามนะครับผมก็มาเว้า เรื่อง ของค่าแรงนะครับเนาะพี่น้องค่าแรงเกาหลีขึ้นอีกแล้วนะครับเนาะพี่น้องนะครับผมขึ้นไปอีกแล้วนะครับผม อืม อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นะครับ ข้อสอบก็ออกกันแล้วนะครับเนาะพี่น้องข้อสอบที่ อ่า อี พี เอส ของเฮานะครับผม ได้เปิดสอบกันประมาณเดือนเดือนไหนล่ะ ปลายปลายปีนี้หรือเปล่านะครับเนาะเออ นะครับผมเริ่มที่สอบกันแล้วนะครับเนาะ นะครับผม อ่าช่วงนี้ก็แรงงานไทยนะครับผม อ่าบ่ว่าสิเป็น แรงงานที่มาถูกกฎหมายหรือว่าแรงงานที่เวอร์วีนะครับเนาะสำหรับแรงงานที่เวอร์วีก็อยู่กันลำบากแน่นิดนึงนะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะนะครับผมอยู่ลำบากอีหลีนะครับพี่น้อง อ่าว่าไงว่ามีข่าว อ่าตมจับแรงงาน อ่าเวอร์วีกันเนี่ยบ่มี <coughs> จับแรงงานเวอร์วีกันเป็นบาเล่นเลยครับเนาะเป็นรายวันเลยนะครับเนาะ จับแรงงานเป็นแบบว่าเป็นคันรถเลยนะครับคันรถบัสเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับผมก็เรามาระวังกันนะครับพี่น้องเนาะครับผม อ่าทุกมื้อนี้นะครับเขาไม่ได้เอาเฉพาะ อ่า ไปเดินไปเดินไปไปพ้อกันนะครับตอนนี้เขาขอไปเอาในโรงงานเลยนะครับเนาะในโรงงานในสวนในบ่สิเป็นหม่องเฮ็ดงานของเขาเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ระมัดระวังนะครับพี่น้องเนาะครับผม อ่าโดยเฉพาะร้านอาหารผับบาร์ต่างๆนะครับพี่น้อง นะครับผมอันตรายแห้งนะครับพี่น้องเนาะล่าสุดนะครับผม ผับดังก็โดนไปหลายนะครับพี่น้องเนาะอืมผับดังในเกาหลีใต้ นะครับเนาะผับที่มีชื่อเสียงนะครับเนาะอืม โดนไปหลายกันเนาะ ครับผม อ่านะระวังระวังเอาครับพี่น้องครับผม นะครับ สำหรับแรงงานนะครับพี่น้องอ่าของผมนี่ก็ใกล้สิครบสัญญานะครับครบแท็กแล้วนะครับเนาะอ่าปีนี้ก็ถือว่าอ่าก็โชคดีนิดนึงนะครับเนาะว่ามันได้อ่าเขาเอิ้นว่าเขาให้โบนัสโบนัสจำเป็น <laughs> นะครับให้โบนัสจำเป็นแล้วก็มีโอแหน่นิดหน่อยนะครับเนาะอืมแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยก่อสร้างปีนี้บอกง่ายว่าสิมีรายได้ดีกว่าดีกว่าทุกๆงานเลยนะครับปีนี้เนาะนะครับผมเพราะว่าอิหยังเพราะว่า <coughs> ตามไซต์งานต่างๆเขาอัปค่าแรงของแรงงานขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันขาดแคลนแรงงานนะครับผมนะครับแรงงานมันขาดแคลนที่นี่เขาก็เลยอัปค่าแรงขึ้นสู้ค่าแรงกันนะครับเพื่อที่สิได้อ่าแรงงานไปเฮ็ดงานนะครับเนาะสำหรับอ่าบริษัทที่อย่างบริษัทของผมอยู่นี่บ่บ่ปรับค่าแรงก็พนักงานก็ออกหมดนะครับเนาะอ่าเพราะว่าเขามีวีซ่าฟรีนะครับเนาะเขาสามารถไปอ่าบริษัทอื่นได้แบบอิสระนะครับเนาะอืมถ้าครบสัญญาแล้วก็สามารถไปบริษัทอื่นได้แบบอิสระเลยนะครับพี่น้องอันนั้นคือบางทีบริษัทที่ผมเฮ็ดที่ผมอยู่เองอ่ะบริษัทดาโอนเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยบางทีก็ต้องปรับตัวนะครับพี่น้องเนาะ <coughs> เออก็เลยใช้วิธีการเพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าแรงให้นะครับผมประมาณเดือนละ สามแสน วอนนะครับเนาะอืมประมาณเดือนละ สามแสน วอนนะครับสำหรับคนที่อยู่สามปีขึ้นไปอันนี้คือเป็นมาตรการการจัดการการจัดการการการขาดแคลนแรงงานของบริษัทของผมเองนะครับเนาะอาจสิได้บ่ดีส่ำอ่าบริษัทอื่นนะครับเนาะบริษัทอื่นเขาจ้างรายวันมื้อละแสนสี่แสนห้าก็มีนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมอืมเขาจ้างดีนะครับพี่น้องนะครับผมสำหรับบริษัทผมก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดโอซุมื้อค่อยสิได้เงินเดือนสี่ล้านนะครับเนาะอ่าเฮ็ดโอซุมื้อเลยทุ่มเครื่องทุ่มเครื่องซุมื้อนะครับผมแล้วก็บวกไปอีกนะครับผมสี่สิบชั่วโมงฟรีที่เขาให้มาเป็นคล้ายๆว่าเป็นโบนัสสำหรับอ่าคนที่เฮ็ดงานต่อบ่บ่ย้ายออกจากบริษัทเก่านะครับเนาะบ่ย้ายออกจากบริษัทเขาเฮ็ดงานต่อเนื่องนะครับเขาก็ได้ให้สี่สิบชั่วโมงบวกเข้ามาอีกนะครับเนาะแล้วก็บวกกับการเฮ็ดโอซุมื้อก็พอได้อยู่นะครับพี่น้องอืมแต่ว่าได้บ่ดีส่ำที่ว่าเราออกไปอยู่ข้างนอกนะครับเนาะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็รายวันเฮ็ดรายวันวันละสามอ่าวันละแสนสี่แสนห้านั่นก็ได้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเป็นโอกาสดีนะครับพี่น้องช่วงนี้แรงงานก่อสร้างของเรานะครับผมช่วงกอบโกยนะพี่น้องเนาะครับผมอ่าช่วงกอบโกยช่วงทำเงินนะครับผมรายได้ดีที่สุดนะครับผมในประเภทงานเกาหลีใต้คืองานก่อสร้างเราเนี่ยแหละครับเนาะนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องสำหรับทุกท่านที่กำลังสิสอบมานะครับพี่น้องเลือกลงเลยครับงานก่อสร้างนะครับเนาะอ่ ผู้ใดว่างานก่อสร้างมันหนัก เออก็อยากลงอุตสาหกรรมก็โอเคก็ได้ลงได้คือกันนะครับเนาะแต่ว่าอ่าก่อสร้างเขาอาจอ่าอุตสาหกรรมก็ดีนะครับพี่น้องสวัสดิการหลายนะครับเนาะแต่สำหรับผมผมว่าก่อสร้างนี่เป็นอย่างที่แบบว่าอืม มันมันมีตัวเลือกได้หลายนะครับเนาะเออสามารถทำเงินได้หลายคือกันนะครับพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องฝากไว้ครับพี่น้องครับผม อ่าฝากไว้ครับพี่น้องสำหรับทุกๆการติดตามของผมนะครับผมนะครับทุกๆการรับชมนะครับผมผิดพลาดประการใดครับผมบ่าวสารคามนะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ครับผมกราบขออภัยนะครับพี่น้องไว้ณที่นี่นะครับพี่น้องครับผมผมจะแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเอาข่าวสารดีๆนะครับผม อ่ามาลงให้พ่อพี่น้องได้รับชมได้รับฟังกันใหม่ นะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวสารคามครับพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะนอนหลับไม่ได้เงินหมื่นครับพี่น้องนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับผมครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวสารคามมีแนวมาบอกสู่กันฟังประมาณเท่านี้ครับพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้ขอตัวพี่น้องลากันไปก่อนครับพี่น้องไปทำงานต่อก่อนนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ